คนเอเชียต้องตอกฐานจมูกจริงไหม
ใครจมูกเล็กดั้งแบนมาเสริมให้โด่งให้พุ่งไม่จำเป็นต้องตอกฐาน คืออันนี้ไม่ได้บอกว่าตอกฐานจมูกผิดนะ ตอกฐานจมูกเนี่ยก็คือ osteotomy เนี่ยเราทำเมื่อเราเป็นคนที่จมูกกระดูกใหญ่ ซึ่งคนที่จมูกใหญ่เออกระดูกใหญ่เนี่ยมันมีใครฝรั่งฝรั่ง hump สูงๆตรงนี้กว้างๆหรือคนแถวญี่ปุ่น พวกนี้มี hump สูงกระดูกใหญ่ หรือคนไทยบางคนก็มีกระดูกใหญ่ hump สูง แต่ถ้าคนที่ไปเสริม คนที่จมูกเล็กจมูกเล็กๆแล้วไปขยายคืออยากทำให้โด่งเนี่ย คือถ้าไม่จำเป็นนะฮะอย่าไปตอกฐาน เพราะว่าเราจมูกกระดูกตรงนี้มันเล็กอยู่แล้วเนี่ย เราจะไปตอกไปยุบลงไปทำไม หมอถึงเอารูปนี้ขึ้นไง รูปนี้คือคือรูปที่คนไข้เอามาให้หมอดูบ่อยๆ หลังจากที่ตัวเองจมูกเล็กแล้วไปเสริมจมูกนะทำให้โด่งแต่ดันไปตอกฐานด้านข้างร่วมด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือคืออะไรรู้ไหมจมูกกระดูกตรงเนี้ยมันโดนตอกสองข้างแล้วมันยุบลงมา กลายเป็นว่าฐานพีระมิดเนี่ยมันทรุดลงไปบางทีทรุดสองข้างไม่เท่ากัน มันเลยทำให้ไอ้สิ่งที่เราไปวางไว้ข้างบนเนี่ยก็คือซิลิโคนเนี่ยมันไม่ตรงละ เพราะว่าฐานพีระมิดมันโดนตอกเข้าไปแล้ว ซึ่งฐานพีระมิดเราคนจมูกเล็กเนี่ยฐานมันอ่อนแออยู่แล้วเอ้ยอยู่เนี่ยเราไปตอกให้มันให้มันถล่มลงไปอีก เราไปทำเพื่ออะไร เพราะเนี่ยย้ำอีกทีนะฮะตอกฐานสำหรับคนดั้งแบนจมูกแบนแล้วไปเสริมให้โด่ง ส่วนตัวยังไม่ตอกเลยนะเวลาทำคนไข้เราทำเพื่อลดขนาดนะหรือคนที่กระดูกตรงนี้บานใหญ่เท่านั้นนะเพราะงั้นเน้นอีกทีใครจมูกเล็กดั้งแบนมาเสริมให้โด่งให้พุ่งไม่จำเป็นต้องตอกฐาน
อ่านสมมุติเป็นกิ่งใช่ไหมก็จมูกอย่างเงี้ยคนไข้ก็มองว่าอยากให้มันดูเรียวขึ้นดูพุ่งขึ้นต้องตอกตรงนี้ลงไปสิจมูกมันถึงจะชัดขึ้นความเข้าใจคนไข้
นั่นคือความเข้าใจที่ผิดไงความเรียวความเล็กความพุ่งขึ้นคือมันต้อง on top ก็คือการเสริมขึ้นไปเรามองหน้าตรงเนี่ยเวลาแสงเข้าเนี่ยถ้าเราไม่มีความสูงของจมูกมันจะดูกว้างแต่ถ้าเราเสริมเข้าไปปุ๊บทำปลายให้เรียวเล็กลงเสริมความสูงไปปุ๊บเวลาแสงเข้ามามันจะดูแคบเข้ามาเพราะงั้นความความเรียวเล็ก
โดยที่ไม่ต้องตอก
โดยที่ไม่ต้องตอกของหมอไม่ได้ตอกสักเคสคนที่จมูกเล็กๆนะแต่ถ้าคนที่จมูกใหญ่เนี่ยอันนี้ต้องตอกเพราะเนี่ยแยกประเด็นให้ดีการตอกฐานไม่ใช่สิ่งผิดแต่ต้องเลือกเคสไม่ใช่อะไรที่ต้องทำทุกรายในจมูกเอเชียที่ดั้งแบนแล้วมาเสริมให้โด่งนี่ก็ไม่ได้ตอก <laughs> ตอนทำ